สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่าน เมื่อดาววาสนากลับมาโคจรเดินหน้าในเดือนกันยานี้ นั่นย่อมมีความหมายเดียวกันว่าชีวิตของท่านจะเดินหน้าเช่นกัน ธุรกิจการงานจะก้าวหน้า หลายสิ่งอย่างจะได้ขยับขยายกรุยทางไปสู่ความสำเร็จอีกด้วย ยิ่งดาวพระศุกร์ยังคงมีความมาตรฐานเป็นราชาโชคด้วยแล้ว เจ้าชะตาย่อมจะมีความสะดวกสบายราบรื่นในการงานและชีวิตประจำวันของท่านด้วย ตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไปดาวเจ้าเรือนลาภะที่ให้โชคลาภและความสำเร็จก็ยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ และจะอยู่ยาวไปจนถึงไตรมาสที่3ของเดือนนี้เลย นี่เป็นเวลาของโชคลาภและลาภลอยของราศีตุลโดยแท้ ให้ท่านสังเกตและจับตามองในสิ่งที่ท่านทำอยู่ในช่วงนี้นะครับ สิ่งใดที่ต้องแก้ไขก็ต้องรีบทำ สิ่งใดที่ดีอยู่แล้วดำเนินต่อไปคงเอาไว้ และท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งหนึ่งมาอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องออกแรงอีกด้วย อีกทั้งเป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งอย่างผ่อนคลาย บางท่านมีหน้าที่ให้รับผิดชอบน้อยลง และท่านจะมีเวลามากพอเหลือพอสำหรับการเดินทางไกลด้วย และนั่นอาจเป็นการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นการทำธุระก็เป็นไปได้เช่นกัน ช่วงนี้สิ่งใดที่เกี่ยวกับทางไกลมักให้โชคกับราศีตุล ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางไกลก็เป็นตัวเงิน การค้าขายติดต่อทางไกลหรือออนไลน์ ก็ล้วนส่งเสริมเงินทอง บางท่านเดินทางไปต่างประเทศ แม้แต่เงินที่ได้กลับคืนมาจากความเสียหายไปแล้วก็จัดอยู่ในลาภลอยเช่นกัน เพราะฉะนั้น2ไตรมาสแรกของเดือนกันยายนนี้ ให้ท่านกอบโกยเอาทั้งเงินทองและความสุขให้มากๆนะครับ ส่วนไตรมาสที่3นั้น ชาวราศีตุลส่วนใหญ่มีความใจร้อนมากขึ้น พร้อมลุยได้เสมอ ท่านอาจมีปากเสียงได้ง่าย เพราะฉะนั้นท่านควรเก็บตัวระวังคำพูด คิดก่อนพูดหรือไม่พูดจะดีกว่านะครับ เอาเวลามาทุ่มเทให้กับงานที่ท่านจะได้ขยับขยาย ได้เปลี่ยนแปลงไปตำแหน่งที่สูงขึ้นดีกว่า ถึงท่านจะมีงานรัดตัวก็ตาม แต่จะได้ผลตอบแทนมากเช่นกัน คนทำการค้าทำธุรกิจการลงทุน ก็ล้วนมีผลตอบรับดี ได้กำไรงามกันทั่วหน้า เมื่อได้ยินข่าวดีกันพอสมควรแล้วก็อย่าประมาทนะครับ รายจ่ายของตุลก็มีเช่นกัน แต่เรื่องนี้ท่านสามารถแก้ไขได้ด้วยการบริหารและควบคุมรายจ่ายให้อยู่ในขอบเขต เท่านี้ก็ผ่านแล้วครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีตุลทุกท่านไว้เลยนะครับ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านต้องมีความรอบคอบ ตั้งแต่ช่วงต้นถึงกลางเดือนนี้ ดาวอังคารยังโคจรเป็นวินาศนะครับ แต่จะส่งผลกับความรู้สึกทางใจของท่านมากกว่ากับการงาน เช่นอกหักรักคุดหรือมีมือที่3เข้ามาก็ได้ หากท่านยังเป็นโสดช่วงนี้อย่าเพิ่งรับรักใครนะครับ แค่คุยกันไปศึกษากันไปก่อนก็ไม่เสียหาย นี่ไม่ใช่การเล่นตัวแต่กลัวคอเซ็นเตอร์มากกว่า จึงต้องปลอดภัยไว้ก่อน ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม